ท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้นะครับท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้มอบหมายให้ท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะครับ ร่วมกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านวรภัค ธัญญาวงศ์นะครับเป็นผู้แถลงถึงโครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับก่อนที่จะ ได้มีการเข้าสู่การแถลงผมขออนุญาต แนะนำเพิ่มเติมอีกสักสองท่านนะครับนอกจากท่านรัฐมนตรีว่าการและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการแล้วนะครับก็คือ ท่านลวรณแสงสนิทนะครับท่านปลัดกระทรวงการคลังนะครับท่านพยงศรีวณิชนะครับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การแถลงนะครับขอสื่อมวลชนทุกท่านรับชมวิดีโอ Presentation โครงการคนละครึ่ง พลัส สักครู่หนึ่งครับเชิญครับ
กลับมาแล้ววันนี้กับโครงการคนละครึ่ง พลัส รัฐออกครึ่งประชาชนออกครึ่ง ช่วยเศรษฐกิจไทยหมุนเวียนเติบโต ถ้าเราช่วยกัน plus ต่อยอดให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย ห้า plus plus ที่ หนึ่ง เพิ่มช่วงอายุผู้เข้าร่วมโครงการจาก สิบแปด ปีเป็น สิบหก ปี plus ที่ สอง เพิ่มวงเงินใช้จ่ายจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็น สองร้อย บาท เพิ่มพลังซื้อของประชาชน เพื่อกระตุ้นการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานราก ลดภาระค่าครองชีพ plus ที่ สาม เพิ่มสิทธิพิเศษด้วยการดูแลผู้ที่อยู่ในระบบภาษีให้ได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้น เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนร่วมอยู่ในระบบอย่างโปร่งใส plus ที่ สี่ เพิ่มโอกาสให้นิติบุคคลขนาดเล็กเข้าร่วมได้ ให้ธุรกิจเติบโตเป็นกำลังสำคัญของเศรษฐกิจไทย plus ที่ ห้า เพิ่มทักษะใหม่เพื่อพัฒนาให้ร้านค้านำความรู้ใหม่ๆ มาช่วยเพิ่มยอดขาย ลดต้นทุน เรียนรู้ เติบโต และปรับตัวไปกับเทคโนโลยีใหม่ เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง จากคนละครึ่งสู่คนละครึ่ง พลัส ไม่ว่าจะสั่งข้าวคนละจาน ชาเขียวคนละแก้ว ขนมเค้กคนละชิ้น หรือหลายๆชิ้น ก็ใช้ส่วนลดได้ทันที สูงสุดวันละ สองร้อย บาท แถมใช้กับฟู้ดเดลิเวอรี่ก็ยังได้ สำหรับประชาชนไทยอายุ สิบหก ปีเป็นต้นไป สมัครรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับร้านค้าที่สนใจร่วมโครงการ สมัครได้ผ่านแอปถุงเงิน วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเตรียมพร้อมรับลูกค้าจากทั่วประเทศ เพราะนี่คือโครงการที่คนไทยทุกคนช่วยกัน plus เพื่อให้เศรษฐกิจไทยโตไปพร้อมกัน โครงการคนละครึ่ง พลัส ดำเนินการภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจนของรัฐบาล ในความต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน และยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการไทยให้พร้อมในยุคดิจิทัล โดยยังคงยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และป้องกันการใช้สิทธิ์ที่ผิดวัตถุประสงค์ คนละครึ่ง พลัส เพิ่มพลังเศรษฐกิจไทย พร้อมโตไปด้วยกัน
ขอบคุณครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นวิดีโอ Presentation นะครับ ซึ่งท่านสื่อมวลชนถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ในรังนกกระจอกนะครับ ท่านสามารถที่จะไปโหลดที่รังนกกระจอกได้ เพื่อที่ท่านจะได้นำไปเผยแพร่นะครับ ต่อจากนี้ไปครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ ท่านเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะครับ ได้แถลงเปิดตัวโครงการคนละครึ่ง พลัส ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านปลัดกระทรวงการคลัง ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้อง สื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีนะครับได้เห็นชอบการดำเนินการโครงคนละครึ่ง พลัส นะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลได้แถลงต่อสภาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับว่า เราต้องการที่จะแก้ปัญหาเร่งด่วนของประเทศในเรื่องของภัยเศรษฐกิจนะครับในการฟื้นความเชื่อมั่นคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนไทยแล้วก็ในการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้พี่น้องประชาชนนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้มีพลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น <coughs> วันนี้คณะมนตรีนะครับก็ได้เห็นชอบโครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับเพื่อที่จะ ต่อสู้กับภัยเศรษฐกิจที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราเห็นทิศทางชัดเจนว่าในไตรมาสที่สี่เนี่ยมีแนวโน้มที่เศรษฐกิจไทยจะติดลมนะครับก็คือว่าขยายตัวจะชะลอลงนะครับเพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ย จะเป็นโครงการเรือธงอันหนึ่งที่จะมาเสริมจากโครงการ บัตรสวัสดิการที่เราเติมเงินไปในมติครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อจะช่วยฟื้นเศรษฐกิจกระตุ้นสั้น ครับ ได้ผลยาว แล้วก็กระจายตัวนะครับวันนี้โครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ย ต้องเรียนให้ทราบว่าจะกระตุ้นสั้นได้ผลยาวแล้วก็กระจายตัวยังไงนะครับกระตุ้นสั้นก็คือว่าเราจะ ช่วยประชาชนนะครับ ทั้งหมดประมาณยี่สิบล้านสิทธิ์นะครับที่จะได้สิทธิ์ในคนละครึ่ง พลัส ในการลดรายจ่ายเพราะว่ารัฐจะสมทบให้คนละครึ่งนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะลดรายจ่ายกับประชาชน แล้วก็อันที่สองก็คือจะช่วยในฝั่งร้านค้า รายเล็กรายย่อยนะครับพ่อค้าแม่ค้า ตรงนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะสามารถที่จะเพิ่มรายได้จากยอดรายจ่ายที่ประชาชนจะมาจับจ่ายใช้สอยผ่านโครงการคนละครึ่ง plus มากขึ้น ครับแล้วก็อันนี้นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ผลยาวเราจะมี plus ในสองเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของคนในระบบภาษีที่อยู่ในระบบนะครับ จะได้เงิน สองพันสี่ร้อย บาท ส่วนคนที่ปกติที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเนี่ยได้ สองพัน บาทครับในโครงการนี้นะครับแล้วก็ plus ที่สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มทักษะให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เขาจะช่วยมีทักษะ ในเรื่องแรกก็คือทำให้เขาขายเก่งมากขึ้น โดยใช้ระบบเทคโนโลยีอันที่สองเขาจะรู้ต้นทุนลดรายจ่ายได้มากขึ้นด้วยเทคโนโลยีอันที่สามคือเอาเทคโนโลยีต่างๆที่เขาจะมีเราจะมีโครงการเรียนรู้ที่เพิ่มทักษะของเขาในการช่วยในการค้าขายต่างๆเช่น เอ ไอ มาใช้นะครับ ต้องเรียกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่รัฐบาล มุ่งเน้นนะครับที่จะเป็นเครื่องจักรตัวหนึ่งที่จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยไม่ติดหล่มนะครับต้องบอกว่า ผมอยากจะเรียนว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดคงได้เห็นในคลิปกันแล้วนะครับและเดี๋ยวท่านปลัด แล้วก็ท่าน ทางท่าน เอ็ม ดี ท่าน ซี อี โอ ของกรุงไทยซึ่งจะลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ผมขออยากเรียนว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ plus เนี่ย ผมขอสรุปนะครับว่ามันแตกต่างจากเดิมอย่างไรคนไทยคุ้นเคยกับโครงการคนละครึ่งอยู่แล้ว plus เนี่ยนะฮะจะมีการเพิ่มเข้าไปอันที่หนึ่ง ที่แตกจากแตกต่างจากเดิมคือประชากรจากเดิม เราให้ ประชากรอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไป วันครั้งนี้เนี่ยจะเป็นสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปเพื่อให้เพราะว่าเราจะเห็นว่า เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีกำลังซื้อมากขึ้นเขาสามารถขายของอะไรออนไลน์ได้มากขึ้นเขามีรายได้ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเด็กสิบหกปีขึ้นไปนะครับที่มีบัตรประชาชนเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในการเข้าโครงการคนละครึ่ง plus ด้วย plus ที่สองก็คือเราจะเพิ่มวงเงินสมทบนะครับของรัฐต่อวันจากเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันเป็นสองร้อยบาทต่อวันอันนี้เพื่อเพิ่มกำลังซื้อแล้วก็เพิ่มผลในการต่อภาพรวมเศรษฐกิจนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น plus ที่สามเป็นการเพิ่มวงเงินสิทธิสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับเป็น สองพันสี่ร้อย บาท เทียบกับวงเงินสิทธิ สองพัน บาทที่ให้แก่ประชาชนทั่วไป ซึ่งก็จะเท่ากับคนที่ได้บัตรสวัสดิการซึ่งเราได้เติมเงินไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จากเดิมเขาได้สามร้อยบาทในการซื้อของสินค้าจำเป็นก็เป็น สองพัน บาทเท่ากัน plus ที่สี่เป็นการเพิ่มครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เพิ่มผู้ประกอบการรายย่อย หรือเรียกว่า Micro เอส เอ็ม อี ซึ่งมีรายได้ต่อปีเนี่ยตลอดปีเนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท เพราะว่าเขาบอกมีร้านเล็กๆที่สมัยก่อนเราให้เฉพาะบุคคลธรรมดา ครั้งนี้เราจะให้นิติบุคคลที่เป็น Micro เอส เอ็ม อี นะครับที่ เป็นนิติบุคคลเนี่ยให้เข้าโครงการนี้ได้ด้วย รวมทั้งวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ plus ที่ห้าที่ผมกล่าวไปแล้วจะเพิ่มทักษะ ความรู้ที่เรียกว่า upskill หรือ reskill ให้แก่ร้านค้าผู้ประกอบการรายย่อยนะครับให้เรียนรู้ทักษะใหม่ ใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาให้เขาขายเก่งลดต้นทุนใช้ เอ ไอ ในการขยายธุรกิจนะครับแล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งจากล่างขึ้นบนนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นไปตามนโยบายแนวคิด เรื่อง Quick Big Win ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวมาแล้ว Quick คืออะไรก็คือว่าต้องทำให้เร็ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราถึง ได้ท่านปลัดในฐานะประธานกรุงไทยกับท่าน ซี อี โอ กรุงไทยเนี่ยเราจะใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วก็ถุงเงินซึ่งมีอยู่แล้วและคนคุ้นเคยอยู่แล้วสามารถเอามาใช้คนละครึ่ง plus ได้ทันที ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันที สอง แหล่งเงินงบประมาณ เราใช้แหล่งเงินงบประมาณทั้งหมดเนี่ยนะครับ ใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นงบประมาณเดิมที่รัฐบาล ได้อนุมัติไว้อยู่แล้วก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองหมื่นห้าพัน ล้านงบกระตุ้นเศรษฐกิจ และ ใช้งบกลางในส่วนของงบกลางอยู่อีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านรวมเป็น สี่หมื่นสี่พัน ล้าน ตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไป เป็นครึ่งในส่วนของรัฐบาลถ้าครึ่งของประชาชนอีก สี่หมื่นสี่พัน ล้านรวมไปก็ แปดหมื่นแปดพัน ล้าน และถ้ารวมกับเงินที่เราเติมเข้าบัตรสวัสดิการ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สองหมื่นสามพัน ล้าน ให้กับคนที่เขาอาจจะไม่มีเงินสมทบคนละครึ่งเนี่ยนะครับอันนี้เขาจะได้ เงินไปเลยนะครับรวม สองพัน บาท ต่อเดือนเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย สองพัน บาททั้งหมดพฤศจิกากับธันวา ตรงนี้เนี่ยรวมกันจะประมาณแสนล้านซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มันจะช่วยอันนี้เป็นโครงการ ที่เราออกมาเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจไทยมันติดลมนะครับเรื่องบิ๊กเนี่ยก็จะเป็นส่วนนี้คือว่าใช้เม็ดเงินในส่วนนี้จะทำให้ใหญ่พอ นะครับทำให้ช่วยอย่างน้อยเศรษฐกิจไม่ติดลม นะครับแล้วก็วินก็คือให้ประชาชน ทั่วไปเนี่ยนะครับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการทั้งหลายที่เป็น Micro เอส เอ็ม อี จะสามารถที่จะช่วยกระจายตัวไปทั่วประเทศให้กลุ่มประชาชนเหล่านี้แล้วร้านค้าได้ประโยชน์นะครับโครงการสำคัญเนี่ยนะครับกำหนดการคร่าวๆนะครับซึ่งเดี๋ยว ก็จะมี ทีมมาเล่ารายละเอียดวันที่สิบห้าตุลาคมจะเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ วันที่ยี่สิบถึงยี่สิบหกตุลาคมจะเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการนะครับ และจะเริ่มใช้ได้วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับ เพราะถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ผมอยากให้ทุกท่านมั่นใจนะครับ ว่าโครงการของรัฐบาลภายใต้ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ยจะกระจายให้เกิดความคึกคักกับเศรษฐกิจไทยเพิ่มกำลังจับจ่ายใช้สอยให้กับ ประชาชนลดรายจ่ายให้กับประชาชนเพิ่มรายได้ให้พ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็ จะช่วยให้เพิ่มทักษะให้เขาเก่งขึ้นนะครับขายของได้เก่งขึ้นลดต้นทุนเขาใช้เทคโนโลยีได้มากขึ้น แล้วก็โครงการนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงไตรมาสสุดท้ายครับผมมั่นใจว่าโครงการนี้เนี่ย จะเป็นโครงการหนึ่งในโครงการเรือธงซึ่งยังมีอีกหลายโครงการ ที่จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยจากหล่มในไตรมาสที่สี่ครับอันนี้เป็นเบื้องต้นและเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย จะมีท่านรัฐมนตรีช่วยท่านปลัดนะครับแล้วก็คุณพยงช่วยตอบคำถามแล้วก็ช่วยให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวส่งมาให้ท่านโฆษกต่อครับ
ครับขอบคุณครับก็ในกรณีที่มีคำถามนะครับก็เดี๋ยวหลังจาก session ถัดไปนี้นะครับอีกยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่จะต้องทำความชี้แจงทำความเข้าใจให้กับประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับก็คือต่อไปเนี้ยขอเชิญตัวแทนของธนาคารกรุงไทยนะครับแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนและเว็บไซต์โครงการนะครับขอขอเชิญครับ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังผู้บริหารแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านครับก็เดี๋ยวผมนายวิสันสุวิธีนันทวงศ์นะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนทีมงานโครงการในการเล่าขั้นตอนรายละเอียดโครงการที่ทางประชาชนและร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมเนี่ย จะต้องดำเนินการนะครับเดี๋ยวไปที่สไลด์ถัดไปเลยครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยเป็นโครงการที่อัปเกรดมาจากโครงการคนละครึ่งเดิมนะครับซึ่งมีห้า plus ที่ทางเมื่อกี้ท่านรองนายกได้ เล่าไปแล้วขออนุญาตครับ ก็ ซึ่งมีห้า plus นะครับที่ท่านรองนายกได้นำเสนอไปแล้วเมื่อกี้นะครับแต่ว่านอกเหนือจากนี้เนี่ยในโครงการเรามีการปรับปรุงระบบแล้วก็ โปรต่างๆให้มัน seamless และอำนวยความสะดวกกับประชาชนให้มากขึ้นนะครับถัดไปเลยครับ ตอนนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม สามารถเข้าได้แล้วนะครับก็ประชาชนและร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับซึ่งในเว็บไซต์ก็จะมีเงื่อนไขที่เข้าร่วมโครงการทั้งประชาชนและก็ร้านค้าอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอเริ่มที่ประชาชนก่อนเลยแล้วกันนะครับฝั่งประชาชนเนี่ย plus ที่หนึ่งนะครับคือการขยายช่วงระยะอายุที่เข้าร่วมโครงการได้เป็นสิบหกปีนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการที่อายุตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทยเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดโครงการได้ และ สามารถ ไปที่ขั้นตอนถัดไปได้เลยครับว่าช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับจาก App Store แล้วก็ Play Store นะครับได้เลยนะครับเพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้รับการยกระดับความปลอดภัยเพื่อให้เท่าทันภัยไซเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไปตามกฎหมายและกฎเกณฑ์ของหน่วยงานกำกับที่เกี่ยวข้องนะครับหลังจากนั้นคนที่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนในการใช้งาน G-Wallet เนี่ยสามารถเปิดตัว G-Wallet ในแอปเป๋าตังได้นะครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนการยืนยันตัวตนเหมือนกับการเปิดบัญชีหรือเหมือนกับการเปิด e-wallet ทั่วไปนะครับ ถัดมาช่วงเวลาที่สองนะครับคือช่วงเวลาลงทะเบียนประชาชนนะครับก็คือเริ่มวันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับก็ในหน้าจอของแอปเป๋าตังก็จะมีหน้าเมนูคนละครึ่งโผล่ขึ้นมานะครับเช้าวันนั้นพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอปุ่มที่มีการลงทะเบียนนะครับซึ่งจะโชว์เงื่อนไขโครงการอยู่เงื่อนไขโครงการตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขเดียวกับที่จะแสดงบนเว็บไซต์ซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดได้ก่อนเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากกดปุ่มลงทะเบียนนะครับก็จะเจอกับหน้าจอที่สามเมื่อกี้นะครับ หน้าจอที่สามเนี่ยสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสห้าปีสองห้าหกห้าเดิมนะครับก็จะเจอขั้นตอนที่บอกว่าอาจจะรอตรวจสอบข้อมูลนะครับเนื่องจากว่าระบบจะต้องมีการส่งข้อมูลไปตรวจสอบตามเงื่อนไขโครงการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับแต่ว่าถ้าหากท่านเป็นผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการในเฟสห้าปีสองห้าหกห้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเจอผลการเข้าร่วมโครงการได้ทันทีนะครับก็คือจะแบ่งเป็นคนสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือผู้ที่ไม่อยู่ในระบบภาษีก็จะโชว์ pop up ขึ้นมาว่าอาจจะได้รับสิทธิ์ สองพัน บาทตลอดโครงการนะครับแต่ว่าหากท่านเป็นผู้ที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยก็จะเป็น plus ของโครงการนะครับที่จะได้เพิ่มเป็น สองพันสี่ร้อย บาทต่อโครงการนะครับตรงนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาได้ทันทีสำหรับผู้ที่เคยเข้าโครงการแล้วแต่ผู้ที่ยังไม่เคยเข้าโครงการเนี่ยก็จะรอผลการเข้าร่วมโครงการสามวันนะครับก็จะมีตัว notification แจ้งกลับมาในแอปพลิเคชันครับผม ถัดมานะครับขั้นตอนที่สามของการเข้าร่วมของประชาชนนะครับก็จะเป็นขั้นตอนเริ่มใช้จ่ายในวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเนี่ยจริงๆตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนนะครับจนถึงวันที่เริ่มใช้จ่ายประชาชนทุกคนนะครับสามารถเริ่มเติมเงินเข้าไปใน G-Wallet ได้แล้วนะครับเพื่อที่จะรอการใช้จ่ายวันนั้นนะครับพอถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมปุ๊บตัวเมนูในหน้าจอของเป๋าตังก็จะมีขึ้นมาแล้วก็โชว์ว่า มีวงเงินที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ต่อวันเนี่ยเป็นสองร้อยบาทต่อคนต่อวันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง plus ที่เพิ่มมาจากโครงการรอบที่แล้วนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันเปลี่ยนเป็นสองร้อยบาทต่อคนต่อวันนะครับแต่มีเงื่อนไขนิดเดียวครับที่ทางประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเนี่ยอาจจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับภายในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการนะครับ ถัดไปเลยครับ ถัดมาเป็นเรื่องของร้านค้านะครับร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมนะครับโดยร้านค้าเนี่ยก็จะมีสองกลุ่มเหมือนกันนะครับสำหรับร้านเดิมที่เคยเข้าโครงการคนละครึ่งในเฟสห้าปีสองห้าหกห้าเนี่ย ทางโครงการก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลให้นะครับแล้วถ้าเกิดผ่านเกณฑ์และอยู่ในเงื่อนไขของโครงการอยู่แล้วเนี่ยในหน้าถัดไปร้านค้าท่านก็จะเจอเมนู ตัวเมนูคนละครึ่ง plus ในแอปถุงเงินนะครับและสามารถเข้าไปกดรับเงื่อนไขข้อตกลงแล้วก็รอใช้สิทธิ์รอรับสิทธิ์ได้ในวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมได้เลยอันนี้คือร้านค้าเดิมนะครับที่ผ่านเงื่อนไขโครงการครับถัดไปครับสำหรับเอ๊ะแล้วร้านค้าใหม่ล่ะ ต้องทำอะไรบ้างนะครับร้านค้าใหม่ นอกเหนือจากกลุ่มประเภทร้านค้าที่ เคยเข้าร่วมโครงการเดิมได้ รอบนี้มีอีกหนึ่ง plus นะครับก็คือร้าน Micro เอส เอ็ม อี ที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีสามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่ง plus ทีนี้ร้านใหม่ก็สามารถ เตรียมตัวได้ตั้งแต่วันนี้คล้ายๆกับประชาชนเช่นกันในหน้าถัดไปครับถ้าท่านเป็นร้านใหม่นะครับในการเข้าร่วมโครงการวันนี้สามารถ สมัครแอปพลิเคชันถุงเงินได้เลยนะครับผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม นะครับแต่ว่าถ้าท่านยังไม่มีบัญชีกรุงไทยก็อาจจะต้องไปเปิดบัญชีกรุงไทยก่อนนะครับพอถึงวันที่เริ่มลงทะเบียนรับสมัครนะครับวันที่สิบห้าตุลาคม ท่านจะต้องกรอกใบสมัครที่สามารถดาวน์โหลดได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม นะครับเมื่อโหลดออกมากรอกใบสมัครและอาจจะต้องเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องในหน้าใบสมัครนะครับเพื่อนำมายื่นตามจุดบริการภาครัฐที่ทางโครงการจะจัดเตรียมไว้ให้นะครับเพื่อเข้าร่วมโครงการเมื่อเข้าร่วมโครงการและได้ผลอนุมัติเรียบร้อยแล้วในเมนูหน้าจอของแอปถุงเงินของท่านก็จะมีเมนูคนละครึ่ง plus ขึ้นมาเช่นเดียวกับร้านเดิมเมื่อกี้นะครับ ถัดไปเลยครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับคือ plus สุดท้ายในการ up skill re skill ผ่านแพลตฟอร์มนะครับในโครงการก็จะมีการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม Food Delivery นะครับเพื่อทำให้ร้านค้าเนี่ยสามารถ รับออเดอร์ออนไลน์ได้โดยที่ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็ถุงเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าประชาชนจะต้องสั่งอาหารผ่าน Food Delivery แล้วก็มี ไรเดอร์ไปส่งเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยีช่วยในการ up skill re skill เพิ่มรายได้ให้กับร้านค้าเช่นกันนะครับก็การใช้จ่ายตรงนี้จะเริ่มวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกแปดครับผม สุดท้ายก็จริงๆอันนี้คือขั้นตอนของโครงการทั้งหมดถ้าทางประชาชนหรือร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการมีข้อสงสัยสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม นะครับระยะเวลาโครงการเริ่มตั้งแต่สิบห้าตุลาคมถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าหกแปดครับขอบคุณครับ
ครับเมื่อสักครู่ก็เป็นรายละเอียดนะครับของการวิธีการลงทะเบียนนะครับและก็ระยะเวลาในการลงทะเบียนนะครับจากนี้ไปนะครับจะเป็นช่วงของการถามตอบนะครับจากสื่อมวลชนครับไม่ทราบว่าท่านใดมีข้อซักถามอย่างไรนะครับก่อนถาม ยกมือนะครับขอความกรุณายกมือนะครับ โอเคครับ
ครับ <coughs> อันหนึ่งที่จะทำให้มั่นใจนะครับคือข้อมูลอันนี้จะไม่ถูกส่งให้กรมสรรพากรอันนี้จะเป็นระบบที่ระบบปิด ทุกคนจะได้มั่นใจครับ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับจะเห็นว่ารัฐบาลทำสองโครงการควบคู่กันนะครับ ทั้งคนละครึ่ง plus แล้วก็โครงการเติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันนี้เราได้ ได้ติดตรวจสอบดูในเบื้องต้นนะครับว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับเกือบครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็กลุ่มนี้สามารถใช้จ่ายบนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ต้องใช้สมาร์ทโฟนนะครับใช้ได้เลยอันนั้นกลุ่มนี้ สิบสามจุดห้า ล้านคนได้แล้วนะครับ บวกอันนี้ ยี่สิบ ล้านคนเราเชื่อว่าคนที่เข้าร่วมโครงการอันนี้การมีสมาร์ทโฟนเป็น เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะต้องทำให้โครงการนี้ ไปได้อย่างดีและไม่มีการตรวจสอบแล้วก็ไม่มีการ ทุจริตนะครับ แยกกันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ร่วมสิทธิ์ทั้งสองโครงการรวมกันคือสามสิบสามล้านคน สามสิบสามจุดห้า ล้านคน
ครับเชิญท่าน
ชี้แจงให้
ช่วย
ก็คือใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วจะไม่มีสิทธิ์ใช้คนละครึ่ง พลัส แยกกัน
จากแบบจำลองเนี่ยนะครับก็จริงๆก็คือประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ เนี่ยแหละครับ เอ่อต้องต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเนื่องจากโครงการนี้จะสังเกตที่ทางรัฐบาลได้ออกแบบมาเนี่ยจะให้คนที่รายเล็กรายน้อยนะครับประชาชนแล้วก็ร้านค้าจะเป็นเล็กรายเล็กรายน้อยและกระจายต่างจังหวัดนะครับผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะมากกว่าการจ่ายเงินทั่วไป ปกติหนึ่งร้อยบาทที่ให้กับคนรวย เขาอาจจะไปซื้อของฟุ่มเฟือยที่ไหลออกนอกประเทศ สินค้านำเข้าของใช้ที่เป็นของแพง ของที่ฟุ่มเฟือย กับอันที่สองก็คือเขาอาจจะไม่ได้เอาไปใช้ก็ได้แต่ถ้าคนที่อยู่ในประชาชนตัวเล็กตัวน้อย คนทั่วไปเนี่ยหนึ่งร้อยบาท จากการพิสูจน์เนี่ยมันสามารถใช้ในการผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมากกว่า ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในบัตรสวัสดิการที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีช่วยกับท่านปลัดได้พูดถึง เรามีข้อมูลอย่างชัดเจนว่าในบัตรสวัสดิการเนี่ยที่ สิบสามจุดสี่ ล้านคนเนี่ยเราให้ค่ากินใช้ ของเขาเนี่ยเดือนละสามร้อยบาท ทุกเดือนที่เราโอนเงินไปสามร้อยบาทหมดภายใน หนึ่งถึงสอง วัน เพราะฉะนั้นผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะมากกว่า เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย ถ้าพูดเป็นภาษาเศรษฐศาสตร์ก็คือ multiplier effect คือผลในตัวทวีคูณมันจะมากกว่าปกตินะครับและอันนี้เป็นการคำนวณจากแบบจำลองของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งได้พิสูจน์ว่าได้ใช้มานานมากแล้วแล้วก็พิสูจน์ว่าน่าเชื่อถือครับ ครับแต่มาตรสี่เนี่ยผมคิดว่า เรามองอยู่แล้วว่าถ้ามันติดลมในที่ ศูนย์จุดสาม นะครับตัวนี้น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจสมมุติว่าได้กระตุ้นขึ้นมา ศูนย์จุดสาม มันก็อย่างน้อยเป็นอันนี้ขั้นต่ำก็จะเป็น ศูนย์จุดหก นะครับอันนี้ก็ ต้องบอกว่ารวมเป็นสองมาตรการแรกที่รัฐบาลได้ดำเนินการออกไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการอื่นที่ตามมา ก็น่าจะพยายามให้ออกเกือบทุกอาทิตย์ ตามในโครงการ Quick Big Win นะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะช่วยทำให้ในไตรมาสที่สี่เนี่ย ก็จากที่คาดการณ์ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้เดี๋ยว ขอให้ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยไม่ติดหล่มแน่นอนครับ
ก็อันนี้ถ้าเป็นโครงการคนละครึ่งในเฟสที่เคยทำมาเนี่ยนะครับเรามีร้านค้าอยู่ในระบบนี่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านร้านค้า นะครับอันนี้ เราเพิ่ม plus ในส่วนของ Micro เอส เอ็ม อี นะครับเราคิดว่ากลุ่มนี้จะมีสิทธิ์ประมาณสัก หนึ่งแสน ราย นะครับก็ ก็เราคิดว่า หนึ่งจุดห้า ล้าน ร้านค้าอันนี้น่าจะได้รับความสนใจนะครับ
ใช่ครับ จะได้วันถัดไปครับ ในส่วนของครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังนะครับ
คือคือคนนี้เราตัดกลุ่มที่สิบบัตรสวัสดิการออกไป สิบสามจุดห้า นะครับแล้วเรามี ยี่สิบ ผมคิดว่าวันนี้ total คือ สามสิบสามจุดห้า ซึ่งเยอะกว่าทุกๆคนละครึ่งที่ผ่านมานะครับคนละครึ่งที่ผ่านมาจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบหก ล้านบวกลบ ในในแต่ละเฟสนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าครอบคลุมนะครับ ตอนนี้ต้องต้องบอกว่าไม่ได้นะครับแต่ช่วยหาคนคนนั้นมาให้หน่อยครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวกระทรวงคลังจะรีบไปดำเนินการให้เลยครับ
อย่างที่บอกนะงบอันนี้เนี่ยเป็นงบประมาณที่เขาไว้เตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้ว เวลาณวันนี้ ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่าเราจะปล่อยให้เศรษฐกิจมันดิ่งเหวก่อนแล้วค่อยกระตุ้นเนี่ย ให้รถมันตกเหวก่อนเข้าไปขุดรถขึ้นมาแล้วก็มากระตุ้นเนี่ยมันแทบจะไม่มีผล แล้ววันนี้เนี่ยเราถึงตัดสินใจว่าต้องเอามากระตุ้นเศรษฐกิจณวันนี้เลย นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าสถานการณ์อันนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นอย่าง สองหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ย ถึงใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์นี้ ส่วนงบกลางอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านก็ตรงไปตรงมา มันมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องฟื้นเศรษฐกิจ ที่ในนโยบายรัฐบาลคือภัยเศรษฐกิจที่ต้องใช้ งบงบกลางมีอยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน ประมาณเกือบแสนล้านใช้ไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านก็ยังมี เพียงพอที่จะดูแลในช่วงต่อไป และทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้กรอบงบประมาณ ไม่ได้ไปขอกู้เพิ่มใดๆเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยก็คือ ทางกระทรวงการคลังคำนึงอย่างมากในเรื่องวินัยการคลังนะครับแล้วสิ่งที่ทำเนี่ย plus ห้าทั้งห้า plus เนี่ยก็จะเห็นว่าเราคำนึงถึงระยะยาวด้วย โดยเฉพาะคนในระบบภาษี แล้วก็สองเราคำนึงถึงการเอาเงินเนี่ยไม่ใช่แจกเงินอย่างเดียว ไม่ได้เอามาคนละครึ่งอย่างเดียวแต่มันจะมีโครงการเรียกว่าเพิ่มทักษะ ซึ่งเพิ่มทักษะอย่างที่ทางกรุงไทยได้อธิบายไปในแอปถุงเงินเนี่ย เราก็จะมีการเรียนในสามหมวดซึ่ง ร้านค้าต่างๆก็สามารถจะเข้ามาศึกษาได้ซึ่งกำลังพัฒนาจากที่หลักสูตรทางกรุงไทยก็มีอยู่แล้วทำยังไงให้ขายเก่งขึ้นทางออนไลน์ทำยังไงให้ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนด้วยดิจิทัลได้ ทางบัญชีออนไลน์เลยทั้งหลาย สุดท้ายก็คือทำยังไงให้เอาเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ ทุกคนจะได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ นอกจากนั้นเนี่ยครั้งนี้แพลตฟอร์ม Food Delivery ซึ่งกระทรวงการคลังและทีมงานได้คุยกันมาหมดแล้วเนี่ยทุกคนจะมุ่งเน้นในการพัฒนา พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยตรงนี้ และไปเชื่อมต่อ กับระบบบัญชีเพื่อให้แบงก์เนี่ย ปล่อยสินเชื่อได้ จะได้ลดแก้ปัญหาหนี้นอกระบบของเขาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นมติครม.นะครับเดี๋ยวผมชี้แจงหลังจากนี้ได้
ครับได้ครับ
นะครับเดี๋ยวผมชี้แจงหลังจากนี้ได้ตอนตอนแถลงเรื่องเกี่ยวกับมติครม.นะครับโอเคนะครับ
ได้ครับ
ครับเรื่องนี้ถูกถามในครม.แล้วครับ ครับ
คือการรองรับของระบบเนี่ยมีเสถียรภาพมากนะครับ วันนี้เราสามารถรับได้ หนึ่งแสน transaction ต่อวินาที นะครับ ในรอบผ่านๆมาของระบบรับได้ ห้าหมื่น transaction ต่อวินาที เพราะฉะนั้นวันนี้ capacity double นะครับ แล้วก็เรียนให้ความสบายใจว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า ของคนละครึ่ง เพราะฉะนั้นระบบจะมีความเสถียรภาพสูงมากครับ
โอเคครับ ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับส่วนประเด็นประเด็นเพิ่มเติมที่ท่านมีคำถามเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวอีกไม่เกินห้านาทีนะครับก็จะมีการแถลงมติครม.นะครับก็อาจจะมีประเด็นที่ท่านต้องการจะซักถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้การตัดสินใจแล้วก็ติดตามโครงการนี้อยู่นะครับโครงการคนละครึ่ง พลัส นี้นะครับเป็นหนึ่งในโครงการที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลมีความมุ่งหวังครับอยากจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นในระยะเวลาอันสั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรอใช้อย่าลืมเวลาที่ไปลงทะเบียนแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับรัฐบาลด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ